เคยสงสัยไหมครับว่าเอ่อในชีวิตเราเนี่ยมีทางเลือกเยอะแยะไปหมดเลย แต่บางทีการมีทางเลือกน้อยลง มันอาจจะดีกว่าก็ได้ วันนี้เราจะมาลองคุยกันลึกๆ ถึงแนวคิดนี้ดูนะครับ จากหนังสือพลิกโชคชะตาด้วยวิธีคิดแบบเถ้าแก่จีนยุคใหม่ของดรอูจิน
ค่ะ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะปกติเรามักจะคิดว่ายิ่งมีตัวเลือกเยอะยิ่งดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่นี่เขาบอกว่า เอ๊ะ หรือการจำกัดตัวเลือกลงเนี่ย มันจะช่วยให้เรามุ่งมั่นกับเรื่องสำคัญสำคัญได้ดีขึ้น มีประเด็นหนึ่งที่เอ่อผมว่าน่าสนใจมากในหนังสือเขาตั้งข้อสังเกตเรื่องผู้บริหารอินเดียในอเมริกาทำไมถึงดูเหมือนประสบความสำเร็จในตำแหน่งสูงๆ เยอะกว่าคนจีน ทั้งๆที่ถ้ามองผิวเผินอาจจะดูเหมือนมีข้อจำกัดในชีวิตมากกว่าด้วยซ้ำ
อืม ใช่ค่ะ ในหนังสือเขาก็วิเคราะห์นะคะว่าส่วนหนึ่งอาจจะมาจากบริบททางวัฒนธรรมเอ่ออย่างเรื่องคู่ครองในอดีตที่อาจจะมีเรื่องการคลุมถุงชน หรือการแต่งงานในวรรณะอยู่บ้าง หรือแม้แต่เรื่องอาชีพในยุคแรกๆตัวเลือกอาจจะไม่ได้เปิดกว้างเท่ากับทางตะวันตกที่เน้นเรื่องเสรีภาพมากๆนะคะ
ครับ แล้วมันเกี่ยวกันยังไงครับกับความสำเร็จ
คือพอตัวเลือกมันน้อยลงนะคะ มันเหมือนเอ่อถูกบีบให้ต้องมุ่งมั่นมากๆกับสิ่งที่เลือกไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่หรือการงานก็ตามพอไม่มีทางอื่นให้มองมากนัก ก็ต้องทุ่มเทกับตรงหน้าให้ดีที่สุด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนไม่มีแผนสองให้คิด ก็เลยต้องใส่เต็มที่กับแผนแรก
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งบางทีมันอาจจะนำไปสู่ความสำเร็จ หรือแม้แต่ความพึงพอใจในชีวิตที่สูงกว่าก็ได้นะคะ แม้จะฟังดูขัดขัดกับความรู้สึกเรานิดหน่อย
นั่นสินะครับ ฟังแล้วนึกถึงอีกเรื่องในหนังสือเลย ที่เขาเปรียบเทียบเรื่องเอ่อเก็บแตงโมกับเก็บเมล็ดงา
อืม
ผมว่านี้เห็นภาพชัดมาก
ใช่ค่ะ ชอบเหมือนกันค่ะ อุปมานี้
เขาเปรียบว่าชีวิตเราเนี่ยต้องเลือกว่าจะใช้แรงไปกับการก้มเก็บเมล็ดงาเล็กๆน้อยๆเก็บไปเรื่อยๆ เหนื่อยแต่ได้ไม่เยอะ หรือจะเลือกใช้แรงเท่ากัน ไปกับการเก็บแตงโมลูกใหญ่ ๆ ที่แบบเปลี่ยนชีวิตได้เลย
ค่ะ เช่นการตั้งใจเรียนหรือการโฟกัสกับงานหลักที่มีโอกาสเติบโตมากๆ อะไรแบบนี้
ครับ พอคิดตามแล้วมันก็เอ่อชวนให้มองตัวเองเหมือนกันนะว่า ทุกวันนี้เราเสียเวลากับเมล็ดงาเยอะไปหรือเปล่า อย่างการแบบหาโปรส่วนลดเล็กๆ น้อยๆ หรือทำงานเสริมจุกจิกที่ได้เงินไม่มาก แทนที่จะเอาเวลาเอาแรงไปทุ่มกับแตงโม
ซึ่งดรอูจีนเขาก็เสนอทางออกไว้นะคะ คือแนวคิดชีวิตต้องรู้จักตัด หัวใจหลักเลยคือต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือแตงโมของเราจริง ๆ แล้วก็กล้าที่จะตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป
ตัดสิ่งที่เป็นเมล็ดงาทิ้งไป
ใช่ค่ะ ท่านอ้างคำสอนของจวงจื่อเลยนะคะ ที่ว่าชีวิตเรามันมีจำกัด แต่ความรู้น่ะไม่มีสิ้นสุด ถ้าเรามัวแต่ไล่ตามสิ่งที่ไม่สิ้นสุด ด้วยเวลาและพลังงานที่จำกัดของเรา เออสุดท้ายมันก็คงไม่ work
จริงครับ มันคือการยอมรับข้อจำกัดแล้วก็เลือกโฟกัส
ค่ะ พลังของการทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้น simplify ชีวิต ทำน้อยลงแต่เน้นให้มันดีขึ้น Do less but better เนี่ยสำคัญมาก มีตัวอย่างนักศึกษา B ในหนังสือนะคะ ที่ถึงแม้จะมีข้อจำกัด แต่เขาตัดสิ่งรบกวนอื่น ๆ ออกหมดเลย เพื่อมุ่งมั่นกับการสอบอย่างเดียว
อืม อืม
สุดท้ายก็ทำได้ดี แซงเพื่อน ๆ ที่ดูมีพร้อมกว่า แต่ชีวิตอาจจะยุ่งเหยิง มีกิจกรรมเยอะไปหมด จนไม่มีสมาธิ
โอ้โห ชัดเจนเลยครับเรื่องนี้ แม้แต่ตัวผู้เขียนเองที่เอ่อลาออกจาก Google ตอนนั้น ก็น่าจะเป็นการตัดครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ เขาบอกว่าถึงจุดหนึ่ง เขาเลือกเวลามากกว่าเงิน คือตัดงานที่ดีมากๆออกไป เพื่อให้ได้เวลาสำหรับสิ่งที่สำคัญกว่าในตอนนั้นกลับมา
ครับ สรุปแล้วสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ มันก็ชี้ให้เห็นว่าการประเมินทางเลือกในชีวิตดีๆ เนี่ยสำคัญมาก และบางทีการกล้าที่จะลดทางเลือกลง หรือกล้าที่จะไม่เลือกบางอย่าง มันอาจจะนำไปสู่ความมุ่งมั่น ความสำเร็จ และก็เอ่อความสุขที่แท้จริงก็ได้นะ อาจจะดีกว่าการพยายามคว้าทุกอย่าง หรือมองหาทางเลือกใหม่ๆ ตลอดเวลา
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่ากลับไปคิดมาก ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่ข้อมูลกับตัวเลือกมันเยอะแยะท่วมท้นไปหมด ทักษะที่สำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ใช่การเรียนรู้เรื่องใหม่ ๆ เพิ่มตลอดเวลา แต่เป็นการรู้ว่าเราควรจะเลือกที่จะไม่สนใจหรือตัดอะไรทิ้งไปบ้าง ลองถามตัวเองดูนะคะว่า ตอนนี้มีเมล็ดงาอะไรในชีวิตที่เราก้มหน้าก้มตาเก็บอยู่หรือเปล่า แล้วเราจะปล่อยวางมันได้ไหม เพื่อจะได้มีแรงมีเวลาไปเก็บแตงโมลูกใหญ่ ๆ ที่มันมีความหมายกับชีวิตเราจริง ๆ นะคะ